สวัสดีครับวันนี้มีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ ในตลาดหุ้นสหรัฐ เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 21 ตุลาคม คือดัชนีดาวโจนส์เนี่ยพุ่งทำสถิติสูงสุดใหม่เลยนะครับ แต่ว่าดัชนี NASDAQ ที่เรารู้กันว่ามีหุ้นเทคเยอะ ๆ กลับปรับตัวลดลง มันสวนทางกันค่อนข้างชัดเจน วันนี้เราเลยจะมาdeep dive กันหน่อยครับ เจาะลึกข้อมูลบทวิเคราะห์ล่าสุดว่า เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะไรเป็นแรงขับเคลื่อนและมันมีความหมายยังไงกับพวกเรากับนักลงทุนนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ภาพรวมตัวเลขปิดตลาด ถ้าดูเร็วๆนะครับ ดาวโจนส์บวกไป 0.5%ทำ new high ส่วน S&P 500 นี่ทรงๆ ครับไม่ขยับเท่าไหร่ แต่ NASDAQ ลบไป 0.2%มันยังไงกันครับเนี่ย
อือฮึชัดเจนมากเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ตลาดแบบขึ้นขึ้นลงลงผสมผสมกันธรรมดานะคะ อันเนี้ยเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเลยค่ะว่ากำลังเกิดการหมุนกลุ่มลงทุนหรือ rotation ครั้งใหญ่ นักลงทุนเหมือนกำลังย้ายเงินออกจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี พวก growth stocks อะค่ะที่เคยฮิตฮิตกัน ย้ายไปไหน ก็ย้ายไปหุ้นกลุ่มเศรษฐกิจดั้งเดิม หรือ old economy ที่เราเรียกว่า value stocks หรือบางทีก็เรียกว่า cyclicals อะค่ะ พวกหุ้นวัฏจักรที่มักจะดีตามภาวะเศรษฐกิจโดยรวม
อ๋อ ครับครับ
แต่ที่น่าสนใจก็คือ อันนี้มันเป็นการเคลื่อนไหวแบบ risk on นะคะ คือยอมรับความเสี่ยงเพื่อผลตอบแทน ไม่ใช่แบบกลัวแล้วหนีไปหาอะไรปลอดภัย flight to safety เหมือนตลาดกำลังบอกว่า story อนาคตของเทคตอนนี้ขอพักไว้ก่อน ขอกำไรจริง ๆ ที่จับต้องได้วันนี้ดีกว่า
เข้าใจเลยครับ แสดงว่าผลประกอบการนี่แหละ คือพระเอกตัวจริงของรอบนี้ โดยเฉพาะฝั่งดาวโจนส์
ใช่เลยค่ะ ปัจจัยหลักๆ เลยคือผลประกอบการไตรมาส 3 ของบริษัทใหญ่ ๆ ที่ออกมาดีเกินคาดไปมาก ตัวเด่นสุดก็ General Motors หรือ GM ค่ะ หุ้นพุ่งไปเกือบ 15%เลยนะ
65%ทำไมครับ
ก็เขารายงานผลประกอบการดีเยี่ยมค่ะ แล้วก็ปรับเพิ่มคาดการณ์ทั้งปีด้วย แล้วก็มีเรื่องปรับกลยุทธ์รถ EV ให้มันดูสอดคล้องกับความเป็นจริงมากขึ้นด้วยค่ะ
ไม่ใช่แค่ GM ตัวเดียวนะครับ เหมือนที่ผมเห็นข้อมูลมาก็มี 3M ที่บวกแรง 7.7%แล้วก็ Coca-Cola ก็บวกไป 4%ผลประกอบการดีเหมือนกัน พวกนี้ก็ช่วยดันกลุ่ม Old Economy ชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ แต่ในทางกลับกันกลุ่มเทคโนโลยีนี้เจอกดดันเลย Alphabet บริษัทแม่ Google นะคะ ลบไป 2.4% Nvidia ก็ลง 0.8%ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นการขายทำกำไรแหละค่ะ เพราะราคามันขึ้นมาเยอะ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือหลังปิดตลาดเมื่อคืน Netflix หรือ NLFX รายงานผลประกอบการออกมา ปรากฏว่ากำไรต่อหุ้นหรือ EPS ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้มากเลยค่ะ แม้ว่ารายได้จะออกมาตามคาดก็ตาม
อ้าว Netflix พลาดเป้าเหรอครับ อันนี้น่าจะส่งผลเยอะนะครับ หุ้น PE สูงด้วยนี่นา
นี่ในสำคัญเลยค่ะ คือถึงแม้ Netflix จะชี้แจงว่าเป็นผลจากภาษีที่จ่ายครั้งเดียวในบราซิลก็เถอะนะคะ แต่พอหุ้นที่เทรดกันด้วยความคาดหวังสูงๆแบบนี้ PE ก่อนประกาศตั้ง 47 เท่ากว่าๆพอพลาดเป้าเรื่องกำไรปุ๊บ นักลงทุนก็กังวลสิคะว่า เอ๊ะกำไรมันจะยั่งยืนไหมนะ ราคาหุ้นก็เลยร่วงไป 5%กว่าๆนอกเวลาทำการเลย มันยิ่งตอกย้ำภาพเลยค่ะว่า ตอนนี้นักลงทุนให้น้ำหนักกับกำไรที่เห็นเห็นกันอยู่ มากกว่า story การเติบโตในอนาคต
เหมือนเปลี่ยนใจจากรถสปอร์ตมาเลือกรถกระบะที่ใช้งานได้จริงก่อนอะไรแบบนั้นไหมครับ
อารมณ์นั้นเลยค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ หัวเราะเล็กน้อย
โอเค นอกจากเรื่องผลประกอบการแล้ว มีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ที่กดดันตลาดอยู่ เหมือนจะมีเรื่อง government shutdown ด้วยใช่ไหมครับ ที่ยังยืดเยื้ออยู่
ใช่ค่ะ อันนั้นก็เป็นอีกปัจจัยกดดันค่ะ เข้าวันที่ 21 แล้วนะคะ การปิดหน่วยงานรัฐบางส่วนเนี่ย มันทำให้การเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญสำคัญอย่างดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI ต้องล่าช้าออกไปอีก ทำให้นักลงทุนก็ยิ่งเดาทิศทางยากขึ้นไปอีกค่ะ
อืม ครับ
และในขณะเดียวกันนะคะ อีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจคือ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือ bond yield 10 ปีของสหรัฐเนี่ย มันร่วงลงไปทำจุดต่ำสุดใหม่ในรอบ 52 สัปดาห์เลยนะคะ ลงไปใกล้ๆ 4%และ ตลาดตราสารหนี้หรือตลาดบอนด์เหมือนกำลังส่งสัญญาณว่า หรือคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะต้องลดดอกเบี้ยในอนาคต
อ้าว แต่ปกติดอกเบี้ยลงนี่น่าจะดีกับหุ้น tech ไม่ใช่เหรอครับ หุ้น growth พวกนี้
นั่นสิคะ ปกติมันควรจะเป็นอย่างนั้น เพราะดอกเบี้ยต่ำลงมูลค่าปัจจุบันของกำไรในอนาคตมันควรจะสูงขึ้น แต่ตลาดหุ้นวันนี้กลับสวนทางซะงั้น กลายเป็นว่าไปให้รางวัลกับหุ้น value หรือหุ้นคุณค่าที่มีกำไรแข็งแกร่งจริง ๆ ในปัจจุบันแทนค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ากำไรปัจจุบันสำคัญกว่าจริง ๆ ในตอนนี้อ้อแล้วมีอีกปัจจัยนี่ครับ เรื่องราคาทองคำเห็นว่าร่วงแรงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ทองคำนี้ลงแรงกว่า 5%จากจุดสูงสุดก่อนหน้านี้เลย พอความกังวลเรื่องภูมิรัฐศาสตร์หรือความขัดแย้งระหว่างประเทศมันเริ่มคลี่คลายลง คนก็อาจจะเทขายทองออกมา
แล้วมันกระทบหุ้นกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมครับ
เพราะตรงๆเลยค่ะ กับหุ้นกลุ่มเหมืองแร่ทองคำอย่าง Newmont หรือ NEM ที่เป็นผู้ผลิตทองคำรายใหญ่ ราคาหุ้น NEM ดิ่งไปถึง 9%เลยค่ะ กลายเป็นหุ้นที่ทำผลงานแย่ที่สุดในดัชนี S&P 500 ในวันนั้นไปเลย มันก็สะท้อนว่าปัจจัยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมก็มีผลมากๆ เช่นกันค่ะ
สรุปแล้วนะครับ สิ่งที่เราเห็นชัดเจนมากๆวันนี้คือ ตลาดที่ตอนนี้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดกับผลกำไรที่จับต้องได้จริง ๆ กับความสามารถในการปรับตัวของบริษัท มากกว่าภาพฝัน story การเติบโตในระยะยาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะที่ปัจจัยมหภาค ยังมีความไม่แน่นอนสูงอย่างเรื่อง shutdown เนี่ยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การหมุนกลุ่มลงทุน หรือ rotation จาก Tech ไป Value หรือ Old Economy นี่ชัดเจนมาก แล้วตลาดก็ดูเหมือนจะเลือกผู้ชนะเป็นรายตัวมากขึ้น หรือที่เรียกว่า stock picking อะค่ะ ไม่ได้ซื้อหมายกแผงเหมือนช่วงก่อนๆแล้ว
ครับ ทีนี้คำถามสำคัญที่น่าจะชวนให้คิดต่อก็คือ ในขณะที่ตลาดกำลังให้รางวัลกับความแข็งแกร่งที่พิสูจน์แล้วในปัจจุบันของบริษัทเหล่านี้ มันมีความเปราะบางอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าที่เราอาจจะมองข้ามไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าข้อมูลเศรษฐกิจที่กำลัง delay อยู่เนี่ยพอเปิดออกมาแล้วมันดันชี้ว่าภาพรวมจริง ๆ อาจจะแย่กว่าที่คิด อันเนี้ยน่าจะต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ